กระบี่มือหนึ่ง
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะจะมาแปะที่ร้านกาแฟหน้าปากซอยได้ไหมเมื่อเช้าไปกินกาแฟไงอาแปะแกปรึกษา
ปรึกษาว่าไงคะ
อาคงสั่งอาคงสั่งโอ้เรื่องปรึกษาหน่อยว่าอยากเปลี่ยนเก้าอี้ในลังอ่ะเก้าอี้ตรงนี้มันดูเฉยๆไม่ดีอ่ะโอ้อยากเปลี่ยนเป็นเก้าอี้ที่มีดีไซน์ดีๆแกบอกว่าเผื่อวัยรุ่นเนี่ยนะมากินกาแฟในร้านแกปุ๊บเนี่ยจะได้เช็คอินลงเฟซขึ้น Instagram อะไรแบบนี้ไงเผื่อลูกค้าจะเยอะๆเลยมาปรึกษาพี่
อ๋อเข้าทางเลยพอดีเลยน้องเพิ่งไปรู้จักช่างทำเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะบอกว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็เก๋ไก๋มากๆด้วย
ทำไมฮะ เดี๋ยวเปี๊ยะเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ว่าเนี่ยมันแตกต่างจากเฟอร์นิเจอร์ไม้อื่นๆยังไงอะ
โอ้โหต่างแน่นอนคุณพี่
ยังไงอะ
ยกตัวอย่างอย่างเก้าอี้ไม้เก้าอี้ไม้เนี่ยปกติจะต้องตอกตะปูต้องมีน็อตถูกไหมมันจะมีความแข็งแรงไงแต่ที่นี่นะคะไม่มีตะปูไม่มีน็อตสักตัวแถมแข็งแรงแล้วก็สวยงามอีกด้วย
เออ เออ เฮ้ยมันจะเป็นมาได้ยังไงเปียะเก้าอี้ไม่มีน็อตไม่มีตะปูเนี่ยนะมันจะแข็งแรงเหรอเดี๋ยวลูกค้าเกิดมากินนะนั่งปั๊บเก้าอี้พังเนี่ยมันไม่ได้อายแต่แปะนะมันอายถึงพี่นะเปียะ
โอ้ โอ้ยน้องรับรองนะคะว่าไม่ทำให้พี่เสียหน้าแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยได้ส่งพี่อั๋นเสี่ยวอ้วนนะคะไปทดสอบความแข็งแรงทนทานของเก้าอี้ไม้เขาบอกนะคะน้ำหนักพี่อั๋นเนี่ย100 กิโลกรัม
อันเสียอ้วนนั่งไม่พังเหรอ
ก็อย่างนี้เลยสบายด้วย
อันมัน 100 กว่าโลนะไม่จริงอะพาไปดูหน่อย
ไปดูเลยไปดูเลยไปเลยค่ะ
อย่าให้อายถึงพี่นะเปียะ
มือหนึ่งในดวงใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมเดี๋ยวนี้มองไปตามร้านตามห้างต่างๆก็เห็นเขาจัดแต่งแบบมี story หรือว่ามีเรื่องราวโดยอาศัยเฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบต่างๆมาดึงดูดให้ลูกค้าเข้าร้านกันนะครับ แต่วันนี้กระบี่มือหนึ่งจะมาเสาะหากลุ่มคนที่เขาบอกว่าเขาสามารถทำโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆโดยไม่ใช้น็อตไม่ใช้ตะปูสักกระตัวเดียวแหม ฝีมือยอดเยี่ยมพรีเมียมขนาดนี้ต้องไปดูซะหน่อยแล้วล่ะครับ สงสัยจะทำยากงานไม้ในของชอบซะด้วย เราจะเดินทางไปที่วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองใกล้ๆนี่เองครับ ว่ากันว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมของเหล่าคณาจารย์และนักศึกษาที่มีคุณภาพระดับต้นๆของเมืองไทย โดยสร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนไทยในหลากหลายวงการ ล่าสุดพวกเขาได้สร้างผลงานชิ้นเอกจนเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งนั่นก็คือเก้าอี้แบบไม่ต้องใช้น็อตไม่ต้องใช้ตะปูด้วยคุณภาพแบบเฟอร์นิเจอร์สุดประณีตจนกระทั่งถูกเชิญไปโชว์ในงานแสดงสินค้าและได้รับความสนใจมีออเดอร์สั่งสินค้าเข้ามาจนคิวยาวเหยียดเลยทีเดียวครับ
ครูกับนักเรียนเนี่ยร่วมกันคิดว่าเอ๊ะงานช่างไม้ประณีตเนี่ยคืองานการเข้าเดือย งานเข้าเดือยไม้หรือว่างานที่เราจะนำมา เซาะร่องเข้าเดือยประกอบเป็นเครื่องเรือนหรือเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสมัยนี้มันหายากมาก ช่างไม้สมัยใหม่ก็จะไปเน้นที่เครื่องจักรซะส่วนใหญ่พอเน้นที่เครื่องจักรความประณีตของงานไม้ การเข้าไม้ การเข้าเดือย การจ้อย การซ้อร่องการต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไป ครูก็อยากจะรักษาตรงนี้ไว้
เรียกได้ว่าทุกบทบาททุกการเรียนการสอนนั้น น้องๆนักศึกษาสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงและเกิดการสร้างอาชีพขึ้นอีกด้วย ดูผลงานที่น้องๆเขาทำกันขึ้นมาเล่นๆสิครับช่างนำไม้ที่เหลือใช้จากงานชิ้นหลัก มาสร้างเป็นผลงานได้อย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์
การที่จะเขียนแบบชิ้นหนึ่ง ต้องรู้สัดส่วนแล้วก็รู้ ต้อง มองสิ่งรอบข้างที่จะออกแบบก็คือความยากตรงที่การวัดเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว ต้องมีความละเอียด แล้วก็ระยะต้องได้การออกแล้วออกแบบเวลาใช้จริงมันก็ต้องสมบูรณ์
เอาละครับขั้นตอนแรกแน่นอนว่าจะต้องทำการเขียนแบบครับแหมเดี๋ยวนี้นอกจากจะลงมือปฏิบัติแล้วน้องๆทุกคนยังต้องเรียนออกแบบขั้นพื้นฐานกันด้วย โดยกลุ่มนี้น้องพรนั้นถือว่าถนัดด้านการเขียนแบบมากที่สุดครับ โอ้โห วาดได้อย่างคล่องแคล่วทีเดียวครับ หลังจากที่เราได้แบบและขนาดที่แน่ชัดแล้วก็นำไม้ที่เลือกไว้มาใส่ให้ได้ขนาดตามแบบด้วยเจ้าเครื่องตัวนี้ แหม เห็นมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำคอยอำนวยความสะดวกแบบนี้แต่งานฝีมือก็คงยังเป็นงานฝีมืออยู่นั่นแหละครับน้องๆเหล่านี้จึงต้องนำไม้ที่ได้จากเครื่องจักรมาแซะร่องเดือยไม้ ต้องย้ำเลยนะครับว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆครับเพราะหากทำเดือยไม่ได้ขนาดใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปเฟอร์นิเจอร์ชุดนั้นก็จะโยกเยกไม่แข็งแรงครับ จากนั้นก็นำไม้มาขัดขัดขัดแล้วก็ขัดให้เรียบและขึ้นลายที่งดงาม และคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจุดเด่นของงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ประณีตนี้ก็คือเป็นงานไม้ที่ผ่านการขัดมากกว่าเฟอร์นิเจอร์อื่นๆถึง8ระดับเลยนะครับ
เฟอร์นิเจอร์ของครูเนี่ยครูจะเน้นการขัดมากขึ้นถึง 8 เท่า คือขัดมากกว่าปกติ ขัดให้ขึ้นลายไม้สวยงาม จากนั้นถึงจะลง finishing ด้วยน้ำมันเมล็ดชา
เมื่อได้ชิ้นส่วนทุกชิ้นครบแล้วก็ค่อยๆประกอบอย่างระมัดระวังแนบเข้ากันแล้วก็ตอกตอกแล้วก็ตอกก่อนจะดัน ยึดแต่ละเดือยแต่ละข้อให้แน่น และถ้าจะให้สวยงามมากกว่านี้พวกเขามีเคล็ดลับมาบอกครับนั่นก็คือต้องเคลือบไม้ด้วยน้ำมันพืช <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกครับน้ำมันพืชที่คุณแม่บ้านใช้เจียวไข่นี่แหละครับคือทีเด็ดในการเพิ่มความเงางามและรักษาเนื้อไม้ได้อย่างดีเลยทีเดียว ว่าแต่เห็นสวยๆแบบนี้ก่อนจะส่งให้ลูกค้าผมขอลองนั่งนั่งนอนนอนทดสอบความแข็งแรงดูสักหน่อย นี่เป็นยังไงครับไม่ว่าจะนั่งท่าไหนก็สบายๆไม่โยกเยกหรือไม่โอนเอ็นขนาดน้ำหนักเยอะนั้นเนี่ย <laughs> ไหนลองใช้ออกกำลังกายดูหน่อยสิ ก็ใช้ได้ไม่โยกไม่โครงเคลงเลยจริงๆช่างเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่แข็งแรงและสวยงามสมคำร่ำลือจริงๆสมแล้วล่ะครับที่มีออเดอร์สั่งสินค้าเข้ามาไม่ขาดสาย
ถ้าเป็นความรู้สึกก็ได้ช่วยเหลือเงินที่บ้านครับ คือเราไม่ต้องไปขอเงินเขาทำทุกอย่างครับ เราจะได้รายได้จากตรงนี้ในการทำงานครับ แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยครับ
นี่แหละครับผลจากการสังเกตและมองภาพรวมความต้องการของตลาดอย่างแม่นยำเมื่อนำมาผนวกกับศาสตร์ความรู้ที่ได้รับจากสถาบันแห่งนี้ทำให้พวกเขาได้พบช่องทางการสร้างอาชีพมีรายได้ตั้งแต่อยู่ในวัยเรียนสุดยอดจริงๆครับวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเฟอร์นิเจอร์แกร่งมหัศจรรย์
โอ้
เฮ้ยเปียะ
ย
เจ๋งมากๆอ่ะบอกตรงๆนะตอนแรกๆนะหวั่นๆนะแต่พอเห็นอันเสี่ยวอ้วนขึ้นไปนั่งปุ๊บขยับซ้ายขยับขวาไปมาไม่เป็นไรเนี่ยนะโอ้โหต้องเรียกว่าอึ้งกับเทคนิคและวิธีการของน้องๆเขาครับ
ใช่ปะ ใช่ เรียกว่าเทคนิคที่น้องๆเขาทำนะคะเป็นเทคนิคที่ชื่อว่าการเข้าเดือยค่ะซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้การเข้าไม้เนี่ยได้เนียนแนบสนิทแล้วก็สวยงามอีกด้วย
ใช่เลยครับแล้วออกแบบมาได้ดูดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ราคาก็ถูกด้วยอ่ะที่สำคัญยังได้สนับสนุนน้องๆเขาอีกด้วยอ่ะ
ถูก แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปขอย้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมไปพบหรือว่ารู้จักคนเก่งที่มากความสามารถไม่ว่าด้านไหนก็ตามนะคะ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปให้เราดูนะคะ ส่งมาให้เราดูเผื่อจะมีรางวัลติดไม้ติดมือไปนะ
แล้วส่งมาทางแฟนเพจรายการของเราครับที่ www.facebook.com/krabitv7 ครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ จะมีคนเก่งคนไหนเนี่ยมาโชว์ความสามารถในโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้า สุดยอดแรงบันดาลใจพิการขาเตะดอกบอลขั้นเทพ สร้างบ้านในคืนเดียว แต่อยู่ได้กว่า 30 ปี เด็กอาชีวะกลุ่มนี้ช่วยคุณได้ เพราะพวกเขาคือ สุดยอดช่างเคาะพ่นสีรถยนต์สุดเนียบ
โอ้
โอ้โห น่าดูทุกเรื่องอีกแล้วครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
ย ใช่ค่ะ
ความหฤหรรษ์รอคุณอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่อง 7 ครับ
และคุณจะได้พบกับยอดคนระดับมือหนึ่งในโมเดลลิ่งแห่งนี้แน่นอนค่ะ
สัปดาห์หน้ากับพบกันใหม่กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งคืนนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าอุปกรณ์ผมพัง ตายแล้ว เอา ไม่มีใครมาช่วยเลย